เราสามารถเป็นพระอรหันต์ในชีวิตประจำวันได้หรือไม่ คำตอบก็คือได้ เพราะว่าพระอรหันต์นั้นมีคุณสมบัติสามประการ หนึ่ง ผู้รู้ คือทำอะไรก็ขอให้ใช้ความรู้ อย่าใช้ความเชื่อ สอง ผู้ตื่น ตื่นจากการตกเป็นทาสของผลประโยชน์ เพราะเมื่อเราตกเป็นทาสของผลประโยชน์ เราก็มักจะพากันทำผิดศีลธรรม ผิดกฎหมาย สาม ผู้เบิกบาน คือเบิกบานด้วยน้ำใจไมตรี ทุกครั้งที่ใครก็ตามมาพบเรา ให้เขารู้สึกเหมือนเห็นดอกไม้ผลิบาน ใครทำได้เช่นนี้ ก็จะกลายเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน โดยไม่ต้องเป็นพระอรหันต์